ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับต้นนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเลี้ยงพาย กุมารพายให้ได้ผล ทำอย่างไรนะครับ และต้องเลี้ยงยังไงนะครับ โดยเฉพาะการให้การแก้บน และก็การทำบุญครับ การเลี้ยงกุมารพายเนี่ย การให้อาหารเนี่ยนะครับ เราก็ต้องให้ ทุกวันนะครับ ถ้าเราอยากจะให้กุมาร ชอบเราหรือรักเรา และก็มีพลัง มีบุญเยอะๆ เพื่อสามารถที่จะช่วยเราได้ ดังนั้นเราก็ต้องลงทุนครับ คุณอาจจะซื้อน้ำเป๊ปซี่ก็ได้ มาให้กุมารพาย แต่ต้องให้ทุกวันนะ ต้องให้ทุกวัน และต้องพูดกับเขาทุกวันนะครับ มันถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ ที่ ผมเนี่ยมีประสบการณ์เนี่ย จากองค์อื่นๆ แล้วก็องค์ ล่าสุดที่ผมได้มาเนี่ย ก็คือว่า เวลาผมเนี่ยเลิกงานเสร็จปั๊บเนี่ยกลับมาจากงานเนี่ย ผมก็จะซื้อ น้ำเป๊ปซี่เนี่ย1ขวดมาให้ หนูบุญเก่งตลอดนะครับ นี่คือหนูบุญเก่งนะครับ ผมก็ซื้อน้ำเป๊ปซี่1ขวดเนี่ยมาให้หนูบุญเก่งตลอดนะครับ ทุกวัน คือบอกเขาว่า พ่อจะให้หนูทุกวันนะ น้ำเป๊ปซี่เนี่ย ส่วนไออาหารอื่นๆ หรือไก่ KFC เนี่ยจะให้เฉพาะหนูทำสำเร็จ แก้บน พ่อถึงจะให้ อันนี้ผมก็พูดกับเขาไว้นะครับ เรื่องการให้อาหาร ให้ทุกวันเขาจะเก่งขึ้นครับ เขาจะมีพลัง เขาจะอิ่ม และเขาจะมีกำลังใจช่วยเหลือเราครับ ถ้าคุณมัวแต่รอให้วันพระอย่างเดียว สัปดาห์หนึ่งเนี่ยวันพระมีแค่ครั้งเดียว เขาก็ไม่เก่งหรอกครับ จริงๆนะครับ ต่อให้ของแรงเขาก็จะไม่โชว์ เขาจะไม่โชว์เยอะ และอีกอย่างหนึ่งก็เวลาขอปั๊บเนี่ย ก็จะได้ช้านะครับ ของผมเนี่ยให้ทุกวันนะครับแล้วคุยกับเขาทุกวันเนี่ย มีทำบุญให้เขาด้วยนะครับ อาทิตย์ละครั้ง หรืออาทิตย์ละ2ครั้งนะครับ ผลปรากฏว่า ได้ผลทันใจครับ ขอปั๊บได้ปุ๊บเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขาย เรื่องเสน่ห์มหานิยม นะครับ เรื่องโชคลาภ เรื่องการเฝ้าบ้าน เรื่องการดูแลเนี่ย เขาช่วยผมเต็มที่ครับ เพราะว่าผมเนี่ยใส่ใจและดูแลเขา คือคุณต้องใส่ใจด้วยแล้วคุณถึงจะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอนะครับ ก็คือ 1 ต้องมีความศรัทธาก่อนว่า กุมารเนี่ยมีฤทธิ์จริงและมีตัวตนจริง และมั่นใจว่า เขาเนี่ยจะช่วยเราได้นะครับนี่คือข้อ 1 ข้อ 2 เราต้องรักเขาเหมือนลูกหมั่นคุยกับเขาเสมอ นะครับ คือคุยเรื่องอะไรก็ได้นะครับเช่นพ่อกลับบ้านมาแล้วนะลูกนะเดี๋ยววันนี้พ่อซื้อเป๊ปซี่ให้วันนี้พ่อเอาเป๊ปซี่มาถวายอะไรก็ว่าเข้าไปวันนี้พ่อเดือดร้อนเรื่องนี้นะให้หนูช่วยหน่อยอันนี้ก็ว่าเข้าไปคุยกับเขาสม่ำเสมอนะครับ ข้อ 3 นี่ก็จะเป็นการทำบุญ เราก็ต้องทำบุญให้ด้วยไม่ใช่ให้แต่อาหาร อย่างเดียวนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ย เขาก็จะเอาเขาก็จะกินนะครับแต่ว่า เขาก็จะ เวลาเขากินอาหารเนี่ยเขาจะได้กำลังแล้วก็พลัง บุญอาจจะได้แค่นิดหน่อย แต่ถ้าเราทำบุญให้เขาเนี่ย ด้วยเนี่ยเขาจะมีบุญเยอะพอมีบุญเยอะอิทธิฤทธิ์เขาก็จะมากขึ้น เขาก็จะช่วยเราได้ดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ การให้อาหารนะครับ ต่อไปเรื่องแก้บนนะครับเรื่องแก้บนนี่คือ เราควรที่จะ แก้ทุกครั้งที่เราขอนะครับเราขอเสร็จปุ๊บเราได้ปุ๊บ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอปั๊บ เราก็ควรที่จะแก้บนครับ เราก็ต้องตกลงกับ กุมารของเราว่า เราจะแก้อะไรตอนที่เราขอเราก็บอกไปนะครับ ของผมนี่จะบอกว่า ถ้าพ่อ ขายได้นะถ้าพ่อ ขออย่างงู้นอย่างนี้ได้นะ พ่อจะซื้อไก่ KFC ให้ ถ้าเกิดว่าขายได้ราคาถูกราคาที่ไม่เยอะมาก ก็จะให้ ชุดเล็กถ้าขายได้ราคาเยอะๆเงินเยอะๆก็จะซื้อชุดใหญ่ให้อันนี้ผมก็พูดอย่างนี้ แล้วพ่อก็จะทำบุญไปให้นะครับ เขาก็จะรับฟังครับเพราะว่าเขามีดวงจิตเขาจะรับฟังแน่นอนนะครับพอรับฟังแล้วเขาก็จำไว้ เขาก็จะดูเราว่าเราเนี่ยแก้จริงไหม ถ้าเราให้เขาพอเราได้ปุ๊บเราให้เขาทุกครั้งเนี่ย ทุกครั้งที่ให้เนี่ยครั้งต่อไปก็จะขอได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเบี้ยวเขา ขอแล้วเราเบี้ยว <coughs> ครั้งต่อไปเราจะไม่ได้นะครับ เขาจะจำฝังใจไว้ นะครับ แล้วก็หายงอนคือเขาจะงอนนะครับคืองอนเลยแหละนะครับคุณไม่ให้เขาเขาจะงอน เวลาเราขอเราก็จะไม่ได้ หรือไม่รอนานๆไปปุ๊บเราขออีก พอได้อีกเราก็ไม่ให้เขาอีก เขาก็จะยิ่งไม่ให้เราเลยทีนี้นะครับ คือเราต้องมีสัจจะแล้วก็ มีความใส่ใจกับเขาด้วยนะครับ ต้องมีความละเอียดละอ่อนนะครับ แล้วก็ ข้อต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับการลบหลู่นะครับ เราเนี่ยไม่ควรไปลบหลู่ กุมารทองนะครับแต่ว่าถามว่าท้าได้ไหม ท้าได้แต่ไม่ควรไปลบหลู่เขานะครับเช่น ไปทำเขาแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบ ทุบเขาทุบร่างเขาหรืออะไรแบบเนี้ย <coughs> ที่ว่าแสดงเป็นกิริยาที่ว่าเราลบหลู่เขาอันนี้เขาจะไม่โชว์ฤทธิ์ให้เรานะครับเขาจะไม่แสดงฤทธิ์แล้วเขาก็จะไม่ ให้เราเนี่ยสมความปรารถนานะครับในสิ่งที่เราต้องการนะครับ <coughs> และเราก็เวลาเราเลี้ยงเนี่ย <coughs> เราก็อย่าให้เขาเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นอันนี้ก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่เลี้ยงกุมารทองมาปุ๊บจะส่งกุมารทองไปทำร้ายคนอื่นอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่มีเหตุผลเพียงพอที่เราจะ ส่งเขาไปอย่างเงี้ย มันจะไม่ดีครับมันจะผิดศีลและกุมารทองเนี่ย ก็จะจำเราว่าเราเป็นคนยังไงนะครับเขาก็จะไม่ช่วยถ้าเกิดว่าเราทำชั่วหรือทำไม่ดีถ้าเราไม่ใช่คนดีเขาจะไม่ช่วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีเหตุผล ที่จะให้เขาไปทำคนนั้นเช่น ไอ้คนนั้นมันชกหน้าเราอย่างเงี้ยสมมติมันชกหน้าเรา นะครับ เราก็ไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ชกหน้าเขาคืนแต่ว่าเรารู้สึก ไม่ได้เราต้องสั่งสอนหน่อย เราก็มาขอ กุมารทองบอกว่า คนที่ทำพ่อนะ วันนี้ตอนนี้ตอนนั้นนะ ยังไงก็ ถ้าเขาผิดจริงก็ช่วยดลให้เขามี อันเป็นไปใน3 วัน 3 คืน ในสิ่งที่เขาทำและผลบุญของเขาและกรรมของเขาที่เขาทำกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำให้นะครับแต่ถ้าคุณอยู่ๆก็เห็นเขารู้สึกหมั่นไส้เข้าไปทำเขาเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ คือเราต้องมีเหตุผลเพียงพอที่ คือเราต้องเป็นฝ่ายถูกพูดง่ายๆเราถึงจะส่งไปทำเขาได้ แต่ถ้าเราเป็นฝ่ายผิดเราส่งไปมันไม่ดีครับ กุมารจะไม่ช่วยนะครับเขาก็จะว่าเราคนไม่ดีเป็นคนพาลนะครับไม่ใช่คนดี นะครับ อันนี้ก็คือกุมารของผมนะครับ ตอนนี้ก็หนูบุญเก่งเนี่ย ปาฏิหาริย์นี่สุดยอดมากนะครับ ขออะไรได้ทุกครั้งเลยนะครับหนูบุญเก่งผมบอกตรงนะครับ เรื่องเสน่ห์นี่ก็โอ้โหสุดยอดเหมือนกันนะครับเรื่องค้าขายเขาก็เก่งนะครับ แล้วก็มาบอกอีกทีหนึ่ง ผมจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ก็สำคัญ ตอนที่คุณเนี่ยได้กุมารทองมาใหม่ๆคุณห้ามลืมนะครับเวลาคุณได้มาใหม่ๆวันแรกที่คุณได้เขามาเนี่ย คุณควรทำอะไรคุณต้องรู้นะครับ ไม่ใช่คุณจะไม่ทำตามที่เขาบอกนะครับคือมันจะมีเวลาทุกสำนักเนี่ยเขาจะแจกใบมาให้ด้วยใบกำกับว่าวิธีการนำกุมารทองเข้าบ้านวิธีการบอกเจ้าที่เจ้าทาง วิธีการอัญเชิญมีคาถาบูชาอะไรก็ว่าไปเราก็ต้องทำตามให้ถูกต้องนะครับ เพื่อกุมารทองจะได้ไม่ติดขัดนะครับ จะได้ไม่มีอะไรมาติดขัดเขาให้เขาช่วยเรานะครับแล้วก็ออกจากบ้านเข้าบ้านได้สะดวกนะครับ คือเราเนี่ยได้มาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอะบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับบอกเจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลบ้านเราอยู่นะครับบริเวณบ้านเรา ตอนที่เราบอกเขาก็จุดธูป16ดอก ให้บอกกล่าวกลางแจ้งนะครับ ก็บอกกล่าวไป ว่าเราจะขอนำกุมารทองเนี่ยเข้าบ้านช่วยเปิดทางให้เขาเข้าและออกบ้านได้อย่างสะดวกด้วยเถิด แล้วก็ปักธูป16ดอกเนี่ยลงกลางแจ้งปักลงดินไปเลยครับ ปักลงดิน จากนั้นเราค่อยนำกล่อง กุมารทองที่เขาแพ็คมาเนี่ยเข้าบ้านพอเข้าบ้านเสร็จปุ๊บเราก็แกะกล่องใช่ไหมพอแกะกล่องแล้วก็ไปตั้งบูชา พอเราได้วันแรกปุ๊บเนี่ยเราแกะกล่องแล้วเราไปตั้ง ตรงที่เราบูชาเสร็จปั๊บ วันแรกที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการ ให้ อาหาร คือเหมือนเป็นการรับขวัญเขาเพราะเขามาอยู่บ้านเราอย่างน้อยเราก็มีน้ำใจ โดยการซื้อน้ำแดงน้ำเป๊ปซี่ขนมมาถวายเพื่อเป็นการรับขวัญ นะครับ ครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งขอนะครับคุณได้มาปุ๊บเนี่ย คุณจะมาขอเลยไม่ได้คุณต้องให้เขาก่อนอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อให้เราเนี่ยมีบุญคุณต่อเขา เขาจะได้รับรู้ว่าเฮ้ย เราให้เราจริงปุ๊บเหมือนเป็นค่าจ้างอะ ว่าจะให้เขาช่วยเรานะครับเราก็ควรที่จะ ให้เขาก่อนในครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นนมขนม น้ำแดงน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่เนี่ยควรให้เขาก่อนนะครับอย่างน้อยก็ขวดหนึ่งอ่ะก็ยังดีนะครับ เพื่อเขาจะได้มีกำลังใจอยู่กับเราและเขาจะได้ชอบเรานะครับ คือเราต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะครับ ต่อไปก็คือเราจะขอสำเร็จหรือไม่สำเร็จนี่ ก็อยู่ที่กรรมเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีกรรม ในด้านต่างๆ เช่นด่าพ่อล่อแม่ หรือว่า ไปลบหลู่ครูบาอาจารย์คนอื่น หรือว่าเราเนี่ยไปทำแท้ง หรือว่าเราเนี่ย ไปด่าพระ ไปด่าคนอื่น ไปด่าครูบาอาจารย์คนอื่นอย่างเงี้ย แล้วเรามาขอกุมารเนี่ยกุมารเขาจะรู้เลยว่าเราเป็นคนยังไง เป็นคนดีไหมถ้าไม่ใช่คนดีเขาก็จะไม่ช่วยนะครับ ถ้าเป็นคนดี เขาก็จะช่วยนะครับอันนี้ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ แล้วก็ถามว่าถ้ามีกุมารสัก 4-5 องค์เราควรจะบูชาแบบไหนการให้อาหารเราควรให้ยังไง อันนี้ผมแนะนำนะสำนักอื่นเนี่ย เขาเวลาเขามี คือแบบคนอื่นอย่างเงี้ยผมดู YouTube เนี่ยคนอื่นเขาจะบอกว่าการให้อาหารกุมารทองหลายๆองค์เนี่ย ควรที่จะ ให้ไปเลยครั้งเดียวคือให้แบบรวมอ่ะ คือแบบถ้ามีกุมารสัก10 องค์ก็ให้แค่หนึ่งขวดอะไรเงี้ยให้รวมไปเลยครั้งเดียวอะไรเงี้ยแล้วให้เขามาแย่งกันกินอะไรเงี้ย คือผมไม่แนะนำให้รวมนะครับ กุมารทองเนี่ยเขา จะ ต้องมีอาหารของเขาเป็นประจำตัวนะครับถ้ามี10 องค์คุณก็ต้องให้เขา10 ขวดนะครับอย่างเช่นเป๊ปซี่อย่างเงี้ย ถ้าคุณมี10 องค์คุณก็ต้องให้เขา10 ขวดของใครของมันครับมันถึงจะได้ผลและเขาก็จะชอบเรา อันนี้ผมศึกษามาแล้ว ผมเคยไปอ่านใน YouTube เนี่ยเขาบอกว่ามีกุมารทอง100 องค์ก็ให้ไปแค่ขวดเดียวบ้าง ให้ไปแค่จานเดียวอะไรเงี้ยคือมันเหมือนว่า เราให้เขาแล้วให้เขามาแย่งกันกินน่ะ ซึ่งมันไม่ควรครับ อันนี้ผมบอกตรงเลยนะจากประสบการณ์ผมนะใครจะไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ คือคุณต้องให้ถ้ามี10 องค์ก็ต้องให้10 ขวด จริงเพราะว่าเขาจะได้ไม่แย่งกันเขาจะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับ คุณมี10 องค์ก็ต้องให้10 ขวดเพราะว่า เขาก็จะกินแต่ของเขาเองนะครับของเหลือเดนจากคนอื่นเขาไม่กินหรอกครับกุมารทองเขาก็มีจิตใจเขาก็มีคนเหมือนกันเหมือนคุณเน่ะเวลารู้ว่า สมมติมีคนมากิน น้ำของคุณเงี้ยคุณก็ต้องมีแบบไม่พอใจบ้าง เพราะคุณต้องกินน้ำต่อ คุณก็รู้สึกแบบว่าอุ๊ยน้ำลายอะไรเงี้ยน้ำลายเขาอะไรเงี้ยไม่อยากกินอะไรเงี้ยมันก็มีความรู้สึกเหมือนกัน ฉะนั้นคุณดูคลิปนี้แล้วเนี่ย คุณก็ควรที่จะทำตามถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเหมือนผมอยากมีกุมารดีๆที่คอยช่วยเหลือเรานะครับ มี2 องค์ก็ต้องให้2 ขวดนะครับ ขวดของใครของมันบอกเขาด้วยว่าอันนี้ของหนูนะอันนี้ของหนูบุญเก่งนะอันนี้ของหนูเคียวนะอันนี้ผมทำอย่างนี้จริงๆนะครับ แล้วมันประสบความสำเร็จจริงๆ ถ้าคุณให้รวมอ่ะ บางกุมารเขาก็ไม่ชอบนะครับกุมารบางองค์เขาก็ไม่ชอบกินรวม เขาชอบแบบของใครของมันนะครับเขาจะชอบอย่างนี้ นะครับ ก็เหมือนคนนะเหมือนคุณแหละ คุณรู้ว่าคนนี้กินไปแล้วเนี่ยแล้วเศษเหลือเนี่ยคุณจะไปกินเขาไหมคุณก็ไม่อยากกินนะครับ ดังนั้นการให้อาหารเนี่ยสำคัญ นะครับมีองค์เดียวก็ให้ไปขวดเดียว นะครับหรือว่าคุณจะให้เยอะกว่านั้นก็ได้ถ้าคุณมี10องค์คุณก็ต้องให้10ขวด หรือไม่ก็10จานถ้าเป็นขนมก็ต้อง10ห่ออันนี้คุณต้องให้เขาจริงๆต้องให้อย่างนี้นะครับ คุณต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในการบนบานหรือขอ นะครับอันนี้ผมแนะนำนะใครไม่เชื่อก็เรื่องของคุณนะครับเพราะผมพิสูจน์มาแล้วว่ามันได้ผลนะครับ ผมเคยให้รวมแล้ว ตอนนั้นนะครับเคยให้รวม ผลปรากฏว่าขอแล้วไม่ค่อยจะได้นะครับคือแบบเขาไม่ชอบนะครับกุมารเขาก็มีหัวใจเขาก็ ไม่อยากกินของเหลือเดนน่ะ คือมันเหมือนแย่งกันกินแล้วมันได้นิดเดียวอ่ะไม่มีเป็นของตัวเองคือกุมารเนี่ยเขาอยากได้ของเขาเอง เช่นคุณซื้อของเล่นมาอย่างเงี้ย คุณจะให้เขาเล่นด้วยกันก็ไม่ได้คุณต้องบอกไปเลยว่าของใครกุมารองค์ไหน อันนี้ของเล่นของหนูนะอันนี้เสื้อของหนูนะ ของหนูเคียวอันนี้เสื้อของหนูบุญเก่ง ห้ามใช้ร่วมกันอะไรคุณก็ว่าไปถ้าคุณมาให้เขารวม แบบมี10องค์คุณจะซื้อเสื้อถวายเนี่ยคุณซื้อมาแค่ตัวเดียวเขาก็ใส่กันวุ่นเลยครับ เขาก็แย่งกันใส่มันก็ไม่ควรนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นสาระนะครับแล้วก็วิธีการเลี้ยง กุมารให้คุณเนี่ย ได้ประสบการณ์เหมือนผมนะครับคุณเลี้ยงปั๊บเนี่ยคุณทำตามที่ผมบอกเนี่ย คุณจะมีประสบการณ์เหมือนผมแน่นอนและประสบการณ์ที่ผมพูดมาทั้งหมดในคลิปเนี่ย เรื่องจริงทั้งนั้นครับผมไม่โกหกนะครับจริงๆถ้าผมโกหกไข้ขึ้นเลยนะ จริงๆนะผมไม่ได้หลอกนะครับ ผมเคยโกหกมาอยู่นะครับ จากคนอื่นอย่างเงี้ยคนก็ถามผมก็โกหกไป ผลปรากฏว่าเขาเชื่อพอเขาเชื่อปั๊บเนี่ย โอ้โห ไข้ขึ้นเลยครับอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงเพราะผมเป็นคนมีครูนะครับทำแบบนั้นโกหกไม่ได้หรอกนะครับ คือเล่าประสบการณ์ก็ต้องเล่าจากเรื่องจริงนะครับคุณถ้าผมโกหกเนี่ย โอ้โหจบเลยครับไข้ขึ้นเลยวันนั้น ถ้าเกิดว่าโกหกแรงๆแบบโกหกมากๆอย่างเงี้ย <coughs> ตัวร้อนเลยครับตัวร้อนไข้ขึ้น จะเดินไปไหนก็ไม่ได้ครับตัวจะร้อนแล้วจะรู้สึกหนาวไข้ขึ้นเลยครับ แต่ถ้าผมพูดไม่โกหกไข้ก็จะไม่มีนะครับก็จะโอเคก็จะปกตินะครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยประสบการณ์ที่ผมทำคลิปมาเนี่ยความรู้เนี่ยเอามาจากเรื่องจริงทั้งนั้นผม ผมก็ ไปศึกษาจากที่อื่นมาบ้างนะครับ ศึกษามาบ้างแต่บางครั้งที่เราศึกษามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะจริง 100% นะครับพอเรามาเลี้ยงแล้วเราจะทำตามเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ อย่างการให้อาหารนี่สำคัญนะครับคือคุณอย่าลืมนะครับว่า กุมารคุณมีกี่องค์นะครับคุณจะให้รวมกันเลยไม่ได้นะครับอันนี้ผมเน้นมาก นะครับเน้นมากเพราะคุณจะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันอยู่ที่การให้อาหารของคุณด้วยถ้าคุณให้รวมเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกครับ ขอก็จะไม่ค่อยได้นะครับถ้าคุณให้ของใครของมัน ยังไงยังไงก็ต้องได้นะครับ แล้วที่สำคัญคือ ต้องมีดวงจิตด้วยกุมารต้องมีดวงจิตทั้ง10องค์ ถ้าคุณไปเช่ามาตามวัดเช่ามาจากพระเช่ามาจากคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ย แล้วกุมารของคุณไม่มีดวงจิตอย่างเงี้ยตามที่เขาโฆษณาอย่างเงี้ยแล้วคุณมาทำตามที่ผมบอกอย่างเงี้ย โอ้โหมันก็ไม่มีผลอะไรครับ คุณก็ขอไม่ได้ กุมารที่เราจะขอได้ต้องเป็นกุมารที่มีดวงจิตจริงๆนะครับอันนี้ผมบอกถึงกุมารพายนะที่มีดวงจิตนะครับ แล้วถามว่าพี่จะดูยังไงว่ากุมารมีดวงจิต หนึ่งครับ คุณจับตัวเขาเนี่ย หรือคุณพูดกับเขาเนี่ยมีปาฏิหาริย์อะไรไหม ขนคุณลุกไหม ถ้าขนไม่ลุกหรือมีอะไรแล้วเขาได้โชว์ฤทธิ์อะไรไหม คือกุมารพายเนี่ยทุกชนิดเนี่ย ไม่ใช่กุมารพายทุกองค์เนี่ยที่มีดวงจิตเนี่ย เขาจะโชว์ฤทธิ์ตลอดครับถ้าไม่โชว์ฤทธิ์ถ้าไม่เปิดประตูไม่ขนลุกหรือไม่ทำของตกหรือไม่ขอแล้วเราไม่ได้เงี้ยให้คุณคิดเลยว่ากุมารที่คุณเช่าอยู่เนี่ย ไม่มีดวงจิตครับแล้วถ้าคุณไม่ฝันถึงเขา ก็คิดได้เลยว่าไม่มีดวงจิตคืออย่างน้อยเนี่ยต้องได้สักข้อกุมารคุณน่ะกุมารของคุณที่ได้มาเนี่ยอย่างน้อยๆต้องได้สักข้อนะครับ ต้องทำได้สักข้อ ไม่ว่าจะเป็น เข้าฝัน หรือไม่ก็ทำเปิดประตูหรือไม่ก็ทำของตก หรือไม่ก็ขนลุกเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยกุมารของคุณ จะมีดวงจิตได้เนี่ยต้องสามารถทำได้สักหนึ่งข้อเช่นเข้าฝัน เห็นเป็นเด็กอันนี้มีดวงจิตจริง เช่นเปิดประตูเองเราปิดประตูอยู่ดีก็เปิดเองเนี่ยนี่ก็มีดวงจิตจริง นะครับ ขนลุกพอจับตัวแล้วขนลุกหรือไม่ก็พูดคุยอยู่ก็ขนลุก รู้สึกขนลุกทั้งตัวอันนี้ก็มีอยู่จริงนะครับกุมาร ถ้ากุมารคุณไม่มีตามข้อพวกนี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ย ให้คุณสันนิษฐานได้เลยว่าไม่มีดวงจิตแน่นอนกุมารของคุณ ทำแล้วเงียบขออะไรก็เงียบไม่มีดวงจิตครับผมบอกตรงให้คุณไปหาเช่าใหม่นะครับ นั่นคือคุณพลาดแล้วนะครับคุณโดนเขาหลอกแล้วแหละนะครับ เพราะกุมารเนี่ย ถ้าไม่มีดวงจิตก็ไม่เรียกว่ากุมารครับ ก็จะเป็นพวกปูนปลาสเตอร์ธรรมดา นะครับไม่ใช่กุมาร แต่ถ้ากุมาร มีดวงจิตอันนี้เขาเรียกกุมารแน่นอนนะครับ โอเคครับโอ้โหคลิปนี้ยาวมากนะครับ ยังไงข้อมูลที่ผมให้ในวันนี้นะครับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยทำตาม ใครที่ทำตามผมเนี่ยยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ประสบความสำเร็จในการบนบานศาลกล่าวกุมารทองของคุณ ขอให้คุณได้ พบเจอปาฏิหาริย์เหมือนผมนะครับ แล้วแต่คุณนะถ้าคุณไม่เชื่อว่าสิ่งที่ผมมาบอกวันนี้ ทำแล้วจะได้ผลไหม คุณก็ อาจจะไม่เจอสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์ต่อกุมารนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางแล้วกันเนาะให้เป็นแนวทางคุณจะเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของคุณนะครับเพราะผมไม่ได้บังคับ แต่ถ้าใครทำตามเนี้ยทำตามที่ผมบอกเนี่ย รับรองครับกุมารถ้ากุมารคุณมีดวงจิตจริง แล้วคุณ <coughs> ทำตามที่ผมบอกเนี่ย รับรองว่าประสบความสำเร็จทุกองค์ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบใครสนใจใครชอบใครมาใหม่นะครับใครที่ชอบก็กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่มาใหม่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยเนาะนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ให้กับผมได้ทำคลิปออกมาอีกนะครับอันนี้ก็ดูรีวิวไปนะครับก็จะมีเนี่ย กุมารของผมนะครับ เห็นหลายองค์นี่ใช่ว่าจะมีดวงจิตทุกองค์นะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าพลาดมาก็เยอะเหมือนกันนะครับส่วนมากเขาจะโฆษณาว่าเฮี้ยนมั่งแต่พอเราเช่ามาไม่ค่อยมีไม่ค่อยเฮี้ยนเลยคือเงียบกิ๊บก็มีนะครับแต่องค์เนี้ยเนี่ยองค์ที่ผมโชว์อยู่เนี่ย กุมารทองของอาจารย์เมฆเนี่ย สุดยอดครับ เป็นองค์ครูที่เฮี้ยนและแรงนะครับคือเขาจะไม่เฮี้ยนแบบ ทำบ่อยเขาจะ นานๆเขาจะทำถ้ามีเหตุจริงๆเขาถึงจะทำนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ยาวเหมือนกันเนาะ ยังไงขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในการขอกุมารทองทุกองค์ครับใครที่ดูคลิปผมนะครับ โอเคครับชอบกดไลค์นะครับ ถ้ามาใหม่ก็กดติดตามนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าครับ